ครับพี่น้องลำไยครับวันนี้นะครับเสี่ยสาวบอกว่า จะบอกเคล็ดลับนะครับ ว่าทำยังไงนะถึงจะทำลำไยจับเงินล้านนะครับ แบบง่าย ๆนะครับ กับ PSK นะครับผมเสี่ยสาวครับ ถามนิดนึงทำลำไยมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเห็นบอกว่าการแต่งช่อเนี่ยต้องแต่งแบบยังไงเหรอฮะ
ผมเองไม่ตัดปลาย
ไม่ตัดปลายช่อ
ครับ
ก็คือช่อยาวๆมาอย่างนี้ก็คือปล่อยถึงปลายอย่างนี้เลย
เสมอ เอาไว้หมดเลย
เอาไว้หมดเลย
ครับ
แล้วตัดตรงไหนมันนะฮะ
ตัดยกช่อที่เราไม่เอา
อ๋อตัดช่อแขนงเล็ก ๆ ที่เราไม่เอา
ที่เราไม่เอา
เอาแต่ช่อใหญ่ๆ
ช่อใหญ่
โอ้เอาแต่ช่อใหญ่ๆแล้วก็ปล่อยมี100 ลูกเอาไว้100 ลูกเลย
ๆครับ
โอ้ แล้วทำไม ถึงว่าจะโตทั้ง100 ลูกอะครับ
มั่นใจยานี่
มั่นใจผลิตภัณฑ์นี้
ครับ
โอ้โห เพราะว่าใช้ต่อเนื่องมากี่ปีแล้วนะ
3 ปี
3 ปีแล้ว
ครับ
ได้ผลคือเคยเอาไว้เยอะอย่างนี้ก็โตทุกปีเลย
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยเนาะวันนี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกทางรอดหนึ่งนะกับพี่น้องชาวสวนนะครับ ที่ทำลำไยเนาะถ้าเราตัดออกเยอะมันก็เหลือน้อยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเอาไว้เยอะได้เนาะแล้วมีตัวช่วยแบบนี้เนาะ My Head นะแล้วก็ My Power Set เนาะฝาเขียวฝาส้ม
ครับ ครับ
แคปซูลใช่ไหมฮะ ก็สามารถที่จะ เอาลำไย
ดกทุกต้นนะคะพี่ธง
ไว้ได้เยอะๆเช่นเดียวกันเนาะ วันนี้ นอกจาก เคล็ดลับการแต่งช่อแล้วเนี่ย
ตัดข้างหลังออก
ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PK แล้วเนี่ย
ดกมากเลยเนาะ
มีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เป็นไงคะ
มันไม่ใช่
ก็
มันไม่ใช่ดกอย่างเดียว
มั่นใจยาตัวนี้ไง
สุดยอดกว่าเก่าไหมคะ
ก็ใช้แบบง่ายๆแค่นี้เลย
มา
ครับ
สาม
โอ้โห
ครับ
แปลงแล้วนะ
เนี่ยเนาะ
โอ้โหแปลงนี้
นี่ก็เป็นไคโต
สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
ซานนะเป็นงานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์เนาะ
ครับ
มันไม่น่าเชื่อนะ
เห็นบอกว่าใครมาชวนไปไหนก็ไม่ยอมใช่ไหมฮะ
คือมันออกทุกช่อ
ครับ
แล้วลูกมันใหญ่เสมอทุก
มั่นใจใน
ใช่
ลูก
มั่นใจใน
แล้วแต่ละพวงนี่
PSK
ครับ
โอ้
นะในผลิตภัณฑ์ PSK ของเราเนาะสุดยอดมากๆเลย
ก้านอ่อนเนาะเนี่ย
ใช่ใช่
วันนี้อยากให้เสี่ยสาวเนี่ยฝากถึงพี่น้องเนาะที่ทำลำไย
มัน ไม่ ปกติเราไปตามสวนเราจะเห็นช่อสั้นๆอย่างนี้ใช่
เหมือนกับเราเนาะ แล้วทำยังไงถึงจะได้
คุณราตรีไม่น่า
ไหม
ผลผลิตแบบนี้เนาะกับ
ไม่มีสัญญาณ
เออ
มั่นใจยังไงกับ PSK เรา
เนาะ
นะครับอยาก
ก็
เชิญชวน
ทุกทีเราไปเราจะเห็นช่อสั้นๆอย่างนี้
ไม่เชื่อก็ลองดู แล้วจะรู้ว่า
ช่ออย่างนี้
ได้ผลยังไง
แต่ไอ้นี่
ท่อยาว
ด
สุดูยอดเลยครับคือไม่ต้องเชื่อเราเนาะ
สิ อย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเราแต่เนี่ย ถ่ายให้ดูแล้ว
แล้วโอ้โหหนัก
ครับ
แล้วก็ 3 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจเนาะ
มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง
อุ้ย
ผมบอกว่าหนักมาก
ท่านใดอยาก ได้ผลผลิตแบบนี้เนาะ
แค่นี้แหละ
ครับ
ได้เยอะๆแบบนี้เอาไว้ดกๆลูกก็โตแบบนี้
จะหล่นให้ชิมก็บอกอี
ได้ผลดีต่อเนื่องแบบนี้ต้อง My Power Set
พาวเวอร์เซต
จาก PSK นะครับวันนี้ต้องขอบคุณเจสาวมากๆคร
ครัับ
บ